นี้กล่องเดิม กล่องเดิม เค ดับเบิลยู เจ็ด เดี๋ยวดูอัตราเร่ง test เมื่อกี้กล่องเดิม มันจะมีวอดมีวอดบ้างตอนช่วงปลายเกียร์สี่เกียร์ห้ามันจะบิดคันเร่งไม่ขึ้นแต่หน้าไม้หน้าไม้เอ็น GoPro น่าจะร้อยแปดห้าแปดหกหน้าไม้ก็จะประมาณร้อยหนึ่งอัตราเร่งถือว่าจัดอยู่แต่มันจะวอดเครื่องมันไม่ค่อยมีกำลังด้วยอย่างที่ผมเคยได้บอกว่ามันมันรอรอบ รอบนี้ทำกล่องทำจานไฟใหม่ เซตใหม่ รอบที่แล้ว แปดสิบหก จี ตัว body ที่ทดสอบนะครับเป็นบีดทำวิบากสเตอร์หน้าสิบสี่สเตอร์หลังห้าสิบสองล้อหลังสิบเจ็ด ล้อหน้าสิบแปดชุดหน้า วี อาร์ เครื่อง เครื่องเป็นเครื่องเดิมลูกไซส์เดิมน่าจะไซส์เดิมครับคาบูเป็นคาบู เอ็น เจ็ด อาร์ อาร์ ดับเบิลยู ก็อัตราเร่งรอบแรกแปดสิบหก จี พี เอส รอบสอง เก้าสิบสอง จี พี เอส แต่รถวิ่งติดมือกว่าเดิมซึ่งมีกล่องไฟที่ที่ใช้ไฟแก่ขึ้นแล้วก็มีจานไฟที่เบาขึ้น ก็ยังคันนี้ยังไปต่อได้อีกครับแต่ว่าเครื่องมันชุดหัวมันไม่ค่อยมีแรง มันน่าจะหลวมแล้ว เห็นผมทำชุดไฟในช่องนะครับพอดีรับปากไว้สองสามคนไม่ใช่สองสามคน <laughs> สี่ห้าคนได้มีรับงานไว้คือชุดไฟแดดแล้วก็ชุดไฟโนวาแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูครับวันนี้ได้รถมาแล้วคันนี้จะเป็นบีดอีกคันหนึ่งจะเป็นแดด ก็เดี๋ยวจะทำชุดไฟให้ดูว่าเป็นประมาณไหนคันนี้ test ให้ดูก่อนรีวิวให้ดูคร่าวๆครับคันนี้เอามาเป็นรถต้นแบบซื้อมาจากร้านของเก่าคันนี้ซื้อมา หกพัน เกือบ แปดพัน เอ้ยเกือบ เจ็ดพัน นะครับเอามาแก้เป็นชุด เออ ชุดดับเครื่องแล้วก็ เปลี่ยนคาบู แล้วก็เหลืออะไรระบบไฟใหม่คันนี้เป็นบีดเดิมๆบีดบีดเดิมๆคันนี้น่าจะเดิมเพราะว่าเกียร์ปลายเกียร์ห้าและเกียร์สี่มันไม่ค่อยมีแรงขนาดสเตอร์ใหญ่แล้วนะแต่มันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าบีดมันเป็นเครื่องรอบจัดแล้วก็ลูกเล็ก กำลังมันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว หรือว่ามีแต่ว่ามันจะเป็นรถรอรอบ มันใช้กำลังเต็มไม่ได้ คันนี้ก็เครื่องอาจจะหลวมนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะแต่ก็วิ่งดีอยู่ แต่จะต้องไล่เก็บอีกทีนึง คันนี้ก็มีแผนว่าจะใส่เป็นชุดหัวโนวาก็ทำแล้วแหละ เหลือเอาประกอบใส่ อันนี้ก็เป็นชุดสี ที อาร์ ร้อย ถังเหล็ก ชุดสีอันนี้มันต่อโค้ดปี สองพันเก้า น่าจะเขาน่าจะทำนานนั่นแหละ คันนี้ ล้อหน้า สิบแปด ล้อหลัง สิบเจ็ด ชุดหน้า วี อาร์ จะประมาณนี้ครับ ก็สมเหตุสมผลกับราคาอยู่ ถ้าเอารถปั้นมาทำก็ราคาก็เฉียดเฉียดหมื่นอยู่